สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกท่านค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ตุ๋ยก็มีงานทำอีกแล้วนะคะ มาอยู่ ย้ายมาอยู่ชนบทญี่ปุ่นก็มีงานทำแบบบ้านๆนะคะ <laughs> วันนี้ก็เช่นเคยนะคะ วันนี้คุณปู่คุณย่าไปธุระนะคะ ขากลับเขาขับรถผ่านทุ่งนานะคะ ก็เห็นผักนะคะ ก็เลยเก็บผักมาด้วย อืม ได้ถุงเบ้อเร่อเลยนะคะ ได้มาสองถุง ตุ๋ยก็ไม่รู้ว่าผักอันนี้เขาเอามาทำอะไรนะคะ ก็ได้รับคำตอบจากคุณย่าว่าเอามาทำผักดองนะคะ ก็นี่เลย พอคุณปู่มาเทใส่พื้นข้างบ้านแบบนี้ เออ ตุ๋ยก็มานั่งทำเป็นเพื่อนนะคะ <laughs> มาช่วยคุณปู่ทำนะคะ คุณปู่เขาใช้กรรไกรตัดนะคะ แต่ตุ๋ยอะใช้กรรไกรมันไม่ถนัดนะคะ ก็เลยไปเอามีดมาช่วยตัดนะคะ คุณปู่ใช้กรรไกรตัด นี่เขาเรียกว่าผักคาราชินะนะคะ อืม ตุ๋ยว่าคาราชิเนี่ยมันย่อมาจากคำว่าเผ็ดหรือเปล่าคะ ผักกาดนะเนี่ยก็คือชื่อผักนะคะ ผักกาดนะคะ ผักกาดเผ็ดหรือเปล่าคะ เออ แต่มีดอกด้วยนะคะเพื่อนๆ เออ ตุ๋ยก็ว่า เออ เหมือนผักกาดดอกหรือเปล่า ชนิดหนึ่งของผักกาดดอกอะนะคะ แต่ว่า เออ ตระกูลเดียวกันนั่นแหละ แต่น่าจะมีรสชาติเผ็ดนะคะ ตุ๋ยก็ไม่เคยทานเหมือนกันนะคะ ก็เลยนี่คุณปู่นั่งซ่อมอยู่ ตุ๋ยก็ไปเอามีดมาที่จะช่วยคุณปู่ซ่อมนะคะ แต่ว่าโดนดุนะคะว่าอย่าใช้มีดเดี๋ยวโดนมือนะคะ คุณปู่บอกว่าไปใส่ถุงมือมาก่อน เออ ตุ๋ยก็เลยต้องไปใส่ถุงมือแล้วก็เอามีดมาตัดนะคะ เพราะใช้กรรไกรมันไม่ถนัด คุณปู่ก็เลยบอกว่าระวังนะใช้มีดอ่ะ เขาก็กลัวนะคะ กลัวโดนมือ <laughs> เออ นี่แหละค่ะ วิถีชีวิตของ ของชนบท เออ เขาก็จะไปเก็บผักตาม ตามทุ่งนานะคะ ที่มันเกิดเองตามธรรมชาตินะคะ ที่ไม่มีเจ้าของก็คือใครๆก็สามารถไปเก็บได้นะคะ อืม ตุ๋ยก็เลยบอกคุณปู่ว่านี่วันหลังอ่ะ ถ้าจะไปเก็บอ่ะ ชวนตุ๋ยไปด้วยสิ อยากไปดูว่าเก็บยังไง มันอยู่ยังไงนะคะ คุณปู่บอกว่า โอ้ เดี๋ยวคราวหน้าถ้าไป เดี๋ยวพาไป แต่ประมาณเดือนหน้านะคะ ต้นเดือนหน้า เอ่อ หน่อไม้ก็จะเริ่มออกแล้ว เดี๋ยวไปเก็บหน่อไม้กัน เออ ตุ๋ยก็บอก เออ ดีค่ะ ชอบ อยากไปนะคะ เดี๋ยวจะได้ถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมด้วย นี่ก็นั่งซ่อมแบบผักไปด้วย คุยกับปู่ไปด้วยนะคะ ปู่ก็เล่าว่าที่นี่อ่ะปู่ไปเก็บทุกปีเลย แล้วมันยังมีที่เก็บอีกหลายที่นะ แต่ปู่บอกว่าคง คงไม่ไปเก็บแล้วล่ะ เพราะว่า แค่นี้ก็น่าจะพอสำหรับทำผักดองนะคะ ถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยไปเก็บอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวถ้าคุณปู่ไปตุ๋ยก็จะขอไปด้วยนะคะ แล้วก็จะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เออ ตอนนี้ก็มาดู <laughs> มาดูการซ่อมผักของ ของตุ๋ยก่อนนะคะว่า เออ ใบน่าเสียดายนะคะเพื่อนๆ ใบมันก็อ่อนๆอยู่นะคะ แต่คุณปู่บอกว่า อืม ถ้าใบมันไม่สวยก็ไม่เอา เลือกเอาเฉพาะที่สวยๆนะคะ นี่ตุ๋ยย้ายมาอยู่กับคุณปู่คุณย่าก็ได้เรียนรู้วิถีชีวิตของ ของคนญี่ปุ่นนะคะ ของคนพื้นเมืองจริงๆว่าเขาทำกันยังไงนะคะ อยู่กันยังไงนะคะ เออ นี่แหละค่ะ ตุ๋ยก็มาเรียนรู้ใช้ชีวิตอยู่ในชนบทที่ห่างไกลจากเมืองนะคะ <laughs> ตอนที่เป็นนักเรียนก็อยู่โตเกียวนะคะ ทำงานก็อยู่แถวโตเกียวแล้วก็ไซตามะนะคะ จากไซตามะก็ขับรถเข้าโตเกียวได้นั่งรถไฟ ห้าสิบห้า นาทีก็ถึงสถานีรถไฟอุเอโนะนะคะ พอย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วรถไฟก็ไม่มีนะคะเพื่อนๆ ถ้าจะเข้าโตเกียวต้องนั่งรถบัสอย่างเดียวนะคะ จากบ้านไปถึงสถานีรถไฟโตเกียวก็ประมาณ สองชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็ ก็มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ไม่อยากเข้าเมืองแล้วนะคะ ตอนที่แต่งงานก็คิดอยู่ว่าเรา อุ๊ย เราย้ายมาอยู่ที่นี่เราจะมาทำอะไรที่นี่ งานก็ไม่มีทำห่างไกลเมืองเหลือเกินนะคะ แต่พออายุผ่านไปนะคะ <laughs> พออายุเยอะขึ้นนะคะ เราก็อิ่มจากการทำงาน ย้ายมาอยู่ที่นี่ก็มาใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะคะ ก็หาทำงานพาร์ทไทม์เล็กๆน้อยๆแถวนี้นะคะ ก็มาใช้ชีวิตแบบอยู่ในชนบท ก็ไม่อยากไปวุ่นวายในเมืองแล้วนะคะ คุณสามีก็ชวนว่าเราไปโตเกียวกันบ้างไหม ไม่อยากไปนะคะเพื่อนๆ ก็พอมาอยู่ในต่างจังหวัดแล้วมัน มันรู้สึกว่ามันเงียบสงบเรียบง่าย ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ก็ไม่อยากจะเข้าไปวุ่นวายในเมืองนะคะ <laughs> นี่ก็คือมุมมองของตอนที่เราอายุเยอะขึ้นนะคะ ตอนที่เป็นวัยรุ่นก็อยากอยู่แต่ในเมืองนะคะ ไม่อยากออกไปอยู่ต่างจังหวัดนะคะ พออายุมากขึ้นก็หนีจากเมืองเมืองใหญ่ๆ ไปอยู่เมืองเล็กๆ สงบๆนะคะ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายในบั้นปลายชีวิตนะคะ ก็มาอยู่ที่นี่ก็สนุกดีนะคะ อยู่กับคุณปู่คุณย่า ก็มีอะไรให้ทำในแต่ละวันก็สนุกดี คือทำอะไรที่เราไม่เคยทำอะ เราไม่เคยได้สัมผัสชีวิตที่ การใช้ชีวิตแบบคนญี่ปุ่นจริงๆนะคะว่าเขาใช้ชีวิตกันแบบไหนนะคะ พอได้มาอยู่กับคุณปู่คุณย่าก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่ที่เราไม่เคยไม่เคยได้เรียนรู้อะนะคะ อย่างการทำผักดองอย่างนี้นะคะ แล้วตุ๋ยก็ไม่เคยทำนะคะ ก็มามาเรียนรู้นะคะ เหมือนกับเมื่อวานก็คุณย่าสอนทำเกี๊ยวซ่านะคะ วันนี้ก็คุณปู่ก็ไปเก็บผักมาก็มาช่วยคุณปู่ซ่อมผัก แล้วคุณย่าบอกว่าเดี๋ยวจะจะเป็นคนล้างเองนะคะ แล้วคุณย่าก็จะสอนทำผักดองนะคะ เผื่อเผื่อไม่มีคุณปู่คุณย่าแล้วจะได้ทำกินเองได้นะคะ เออ ตุ๋ยก็คิดว่าถึงเวลานั้นตุ๋ยคงไม่ทำหรอก ทำแล้วก็มันกินไม่หมดนะคะ คนเดียว ที่คุณปู่คุณย่าเขาทำเพราะว่าลูกหลานเขาเยอะนะคะ เพื่อนฝูงเขาก็เยอะ ทำเสร็จแล้วก็แจกคนนู้นแจกคนนี้นะคะ แต่ในยุคสมัยตุ๋ยเนี่ยก็คงไม่ได้แจกใครนะคะ ก็คงไม่รู้จักใครนะคะ ลูกหลานเขาก็คงต้องทำกินเองแล้วล่ะค่ะ <laughs> เออ ตุ๋ยคงไม่ทำให้นะคะ เออ ก็เป็นอะไรที่ เออ สนุกดีนะคะ ใช้ชีวิตแบบสนุกดีช่วงนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยว เอ่อ หลังจากที่เริ่มรื้อบ้านข้างหลังก็ตุ๋ยก็จะยุ่งอยู่กับช่างนะคะ รื้อบ้านเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเริ่มก่อสร้างเนี่ยตุ๋ยก็จะยุ่งเลยนะคะ ช่วงนั้นเพราะว่าตุ๋ยก็เริ่มทำทำงานแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปทำงานวันแรกนะคะ วันศุกร์ทำงานใกล้ๆบ้านนี้แหละค่ะ ก็ขับรถไปประมาณห้านาทีนะคะ ปั่นจักรยานก็ประมาณสิบนาทีนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆบ้านนี้เลยนะคะ ก็อยู่บ้านเฉยๆมันก็เบื่อเนาะ ก็หางานทำเล็กๆน้อยๆนะคะ แก้เบื่อ <laughs> อยู่บ้านเฉยๆก็เบื่อนะคะ ก็รอรอช่างมาทำบ้านนะคะ พอทำบ้านเสร็จก็กว่าจะลงตัวอะไรก็ อืม ปีนี้ก็ยังยุ่งอยู่พอสมควรยังไปไหนไม่ได้เลยนะคะ ก็ยังไม่แน่ใจว่าปีนี้จะได้กลับไทยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเพิ่งกลับมา ก็ ยุ่งอยู่กับบ้านทั้งปีแล้วนะคะ ถ้าเริ่มสร้างบ้านแล้วก็จะยุ่งกับการ การเลือกอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในบ้าน แล้วก็ดูบ้านกับช่างด้วยนะคะ ก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ นี่เพื่อนๆมีดอกด้วยนะคะ อืม หลังจากซ่อมเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยคุณย่าก็เป็นคนล้างนะคะ ต้องเอามาล้างประมาณสามน้ำนะคะ คุณย่าบอกว่าผักสวยมากเลยไม่มีแมลงเลยนะคะ แล้วก็สะอาด นี่ค่ะ หลังจากล้างเสร็จแล้วก็ จะเอามาเรียงใส่ทารุนะคะ ที่เหลืองๆที่ใช้สำหรับดองผักเขาเรียกว่าทารุนะคะ คุณย่าก็จะเรียงให้ดูก่อนนะคะ แล้วก็ตุ๋ยก็จะทำตามนะคะ คุณย่าบอกว่าเอามาเรียงกันนะคะ แล้วก็ โรยเกลือนะคะ นี่คุณย่าก็ทำให้ดู เนี่ยครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ที่ทำผักดองเนี่ย <laughs> อยู่เมืองไทยตุ๋ยก็ไม่เคยทำนะ นี่มาทำครั้งแรกกับคุณย่าเลยนะคะ คุณย่าบอกว่า พอเป็นผักดองแล้วนะคะ ก็ออกมาล้างนะคะ ล้างแล้วก็ใส่ ถุงชิปล็อกนะคะ แล้วก็เอาไปฟิตไว้ในช่อง ช่องฟิตนะคะ เวลาเราจะทำก็เอาออกมาล้างอีกทีหนึ่งแล้วก็มาหั่นเล็กๆเล็กๆนะคะ แล้วก็เอาไปผัดนะคะ คุณย่าบอก อืม นี่ค่ะ หลังจากเรียงเสร็จแล้วก็โรยเกลือนะคะ โรยเกลือเป็นชั้นๆนะคะ โรยเกลือเสร็จแล้วก็จัดผักลงไปใหม่นะคะ คุณย่าทำให้ดู คุณย่าบอกว่าใส่พริกด้วยมันจะได้เพิ่ม เพิ่มรสชาติความเผ็ดขึ้นมาอีกนะคะ เออ ตุ๋ยก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะ หลังจากเรียงผักลงไปเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเอาเอาหินมาทับนะคะ อันนี้นะคะ ก้อนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยยี่สิบกิโล ก้อนที่อยู่ข้างบนเนี่ยประมาณสิบกิโลนะคะ รวมเป็นสามสิบกิโลนะคะ วางหินแล้วก็ เอาถุงพลาสติกคลุมนะคะ นี่หลังจากทำเสร็จแล้วก็เหนื่อยนะคะ ก็มานั่งทานผลไม้กันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ตุ๋ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ